Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณภัควัฒน์พิสุทธิพันธ์ผู้อำนวยการสายงานธุรกิจหลักทรัพย์ลูกค้ารายย่อยจาก CGS CIMB ประเทศไทย สวัสดีค่ะคุณวัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอยสวัสดีครับพี่แพนครับ
หุ้นไทยก็มาแตะ 1,700 จุดแล้วนะครับ สังเกตหลายวันที่ผ่านมา volume การซื้อขายอาจจะเบาๆลงไปบ้างนะครับ ตอนนี้เรามองยังไงบ้างมีโอกาสทะลุ 1,700 จุดได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็จริงๆต้องบอกว่าถ้าจะลุ้นทะลุ 1,700 จุดในสัปดาห์นี้ครับวัดมองว่า ไม่ได้ง่ายดีกว่าครับเพราะว่าต้องบอกว่าปัจจัยต่างๆที่จะเข้ามาผลักดันตลาดมันดู เงียบเหงาลงไปดีกว่าครับเพราะว่าเหมือนที่ตอนต้นรายการที่พี่แพนพูดไปเนาะว่าโอเครัสเซียยูเครนเนี่ยเหมือนจะดีแต่ว่าเมื่อคืนก็มีการยิงกันอีกแล้วนะครับฉะนั้นต้องบอกว่า นักลงทุนเนี่ยไม่ได้เชื่อดีกว่าครับว่าทางรัสเซียเนี่ยจะจบสงครามนี้ได้โดยเร็วเนาะถึงแม้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตามจะมีการเจรจาขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่เชื่อว่าน่าจะยืดเยื้อต่อไปมากกว่าครับผมเลยมองว่าตลาดบ้านเราเนี่ยน่าจะเป็นแค่การ sideway อยู่ในกรอบก่อนมากกว่าอยู่แถวๆประมาณแบบ1690จนถึงแค่แบบ 1,705 จุดแค่นั้นเองครับเพราะว่า
ครับ
มันไร้ปัจจัยอะไรมาผลักดันจริงครับพี่บอย
ค่ะ
อืมครับ
แกว่งกรอบแคบๆแบบนี้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ หลังจากที่ผ่านในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ทีนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงของการคาบไตรมาสแล้วนะคะ จังหวะของ Window Dressing ที่หลายๆคนคาดหมายกันนะคะ ในช่วงสิ้นไตรมาสที่1เนี่ยมันก็มีมาค่อนข้างคึกคักเลย พอสลับไปสู่ไตรมาส2มันจะมีแรงเทขายออกมาหนักหรือเปล่าคะ
จริงๆต้องบอกว่าในเรื่องของ window dressing ครับพี่แพนคือผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมี flow เงินเข้ามาบ้านเรามากขนาดนั้นนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ปกติแล้วตอนนี้นักทุนต่างชาติก็ซื้อบ้านเราอย่างต่อเนื่องเลยมีแค่ฝั่งกองทุนเท่านั้นนะสถาบันในประเทศที่ขายออกมาอย่างต่อเนื่องครับแต่ว่าด้วย index ระดับนี้ก็อาจจะไม่ต้องถึงขั้นสาดเงินเข้ามาในการทำ window dressing เนาะแต่ว่าถ้าเรามองอีกช็อตหนึ่งไปถึงไตรมาส 2เนี่ยผมยังไม่ได้คาดไม่ได้มองว่าจะมีแรงขายกดตลาดลงมานะครับเพราะว่าขนาดเมื่อวานที่กนง.ปรับลดประมาณการ GDP ลงครับมาอยู่ที่ 3.2 นะครับก็ต้องบอกว่าดีกว่าที่ consensus ในหลาย house คาดการณ์ซะด้วยซ้ำแล้วก็มองว่าผลกระทบจากในเรื่องรัสเซียยูเครนรวมไปถึงของโอไมครอนเนี่ยก็ไม่ได้มากมายซะทีเดียวก็เลยมองว่าเศรษฐกิจเราจะโตต่อจากพวก domestic consumption รวมไปถึงการท่องเที่ยวเลยมองว่า SET Index บ้านเราก็ยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้ถ้าสถานการณ์ทุกอย่างมันคลี่คลายลงไปแล้วก็ไม่ได้มีปัจจัยลบแบบที่มันเซอร์ไพรส์ตลาดเข้ามาครับพี่แพน
แบบนี้เราแนะนำในเชิงกลยุทธ์กับนักลงทุนยังไงดีครับ
ก็จริงๆต้องบอกว่า ถ้าในช่วงผลัดเปลี่ยนไตรมาสตอนนี้ครับผมมองว่าเราไม่ต้องไล่ซื้อไล่ราคาไปนะครับผมมองว่าเป็นการแค่แบบ buy on dip เนี่ยก็ยังเป็นกลยุทธ์ที่ยังแนะนำอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเราไล่ราคาไปตลาดมันไม่มีวอลลุ่มซื้อขายมากขนาดนั้นนะเราอาจจะติดหุ้นได้เปล่าๆแต่ว่าถ้าต้องเลือกลงทุนในกลุ่มอะไรเนี่ยผมมองว่าโอเคถ้ามันมองไปเชื่อในว่าในแบงก์ชาติประเมินว่า domestic consumption เนี่ยจะมาการท่องเที่ยวจะมาเนี่ยผมเชื่อว่าหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจรวมไปถึงการบริโภคภายในประเทศเนี่ย น่าจะฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องเนี่ยผมว่ากลุ่มพวกนี้ยังคงดูน่าสนใจแต่ว่าถ้าใครต้องการที่จะเก็งกำไรในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยมันก็อาจจะเล่นไปตามกระแสข่าวได้เท่านั้นแต่ว่าเป็นแค่การเทรด short term trading เท่านั้นนะครับพี่บอย
เราจะเห็นได้ว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กหรือว่าไซส์หลักบาทเนี่ยนะคะค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียวนะคะจังหวะแบบนี้เนี่ยเวลาที่นักลงทุนเห็นกระแสการเก็งกำไรเราแนะนำเขายังไงบ้างคะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าถ้าเราจะรอแบบ buy on fact อะเราคงไม่ทันนะครับแต่ว่า
อือฮึ
ถ้าปกติแล้วเวลาผมแนะนำแล้วลงทุนในการเก็งกำไรหุ้นแบบขนาดเล็กๆมากแบบ small cap จริงๆหลักต่ำบาทหรือว่าบาทนึงเนี่ยผมมองว่าจริงๆเราใช้สตินิดนึงในการจะเข้าไปนะครับแล้วก็อาจจะใช้เครื่องมือทางเทคนิคเนี่ยประกอบการลงทุนไปดีกว่าครับเราแค่แบบเกาะกับเทคนิคไปเนี่ยผมว่ามันอาจจะ safe กว่าแล้วก็มีจุด cut loss ที่วางไว้ดีกว่าครับมีแผนที่แน่นอนอันนี้เราน่าจะสามารถเอาตัวรอดในตลาดได้ครับพี่แพท
ถามเผื่อไว้หน่อยฮะมีโอกาสที่ตลาดหุ้นไทยจะพลิกกลับไปลงแรงๆอาจจะลงไปแถว
ครับ
1,600 อย่างนี้ยังมีความเสี่ยงแบบนั้นมากน้อยแค่ไหนฮะ
โอกาสที่จะเป็นแบบนั้นจริงๆต้องเป็นคือถามว่ามีโอกาสไหมก็มีครับพี่บอยแต่ว่ามันต้องเป็นการที่ว่าถ้าเป็นสิ่งปัจจัยที่ผมจะคิดว่าเกิดได้เนี่ยต้องเป็นการที่เฟดหรือว่าใครออกก็ตามที่ออกมาว่าเฮ้ยฉันจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยแบบเร็วและแรงมากๆรวมไปถึงแบบถอนตัววงเงินQE เนี่ยออกมาแบบอย่างรวดเร็วมากๆเลยครับถึงจะทำให้ panic ตลาดลงไปได้ขนาดนั้นหรือไม่ก็อีกปัจจัยหนึ่งที่จะเข้ามาคือสุดท้ายแล้วการเจรจาไม่เห็นผลสงครามแบบเกิดอย่างรุนแรงเลยจีนก็ไปเข้ากับรัสเซียทำให้เกิดสงครามแบบรุนแรงถึงขั้นแบบอาจจะเป็น World War III หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นมากกว่าครับถึงทำให้ตลาดแบบลงแรงๆไปประมาณนั้นดีกว่าครับผม
อืม
ค่ะ
ไม่แต่ว่าผมให้น้ำหนักน้อยน้อยน้อยมากพอสมควรครับสำหรับเรื่องนี้
ครับ
ค่ะทีนี้เราไปดูนะคะกลยุทธ์ในช่วงนี้นะคะ
ครับพี่บอย
buy on dip นะคะก็คือมีจังหวะของการไล่ลงไปก็ไปซื้อกันในช่วงจังหวะนั้นนะคะเราสามารถที่จะชี้เป้าหุ้น top pick ที่น่าสนใจในช่วงจังหวะที่ตลาดมีแรงเทขายได้ไหมคะ
โอเคได้ครับพี่แวนก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าก็เหมือนว่าที่คงยืนยันเนาะว่าหุ้นที่ได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศการบริโภคเนี่ยผมจะเลือกหุ้นอยู่แค่กลุ่มแบบdomestic consumption อย่าง CPALL CRC พวกนี้ผมว่ามันฟื้นตัวแน่ๆแล้วก็อย่างกลุ่มแบงก์เนี่ยก็ไม่ควรมองข้ามนะครับอย่างพวก KBank BBL เนี่ยผมว่า2ตัว top pick หลักของผมแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นถ้าเรามองว่าราคาน้ำมันจะปรับตัวลงไปเนี่ยแล้วก็เป็นโอกาสในการเข้าซื้อสะสมจริงๆผมมองว่าไปที่กลุ่มพวกโรงไฟฟ้าอันนี้ก็ดูน่าสนใจเหมือนกันอาจจะมองไปที่ GULF กับ GPSC ที่ได้ประโยชน์จากน้ำมันลง FT ขึ้นแล้วก็ในเรื่องของว่าEV ที่จะเข้ามาในอนาคตด้วยครับผมว่า3กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่เราควรจะมีติดพอร์ตไว้ครับผม
ค่ะ
โอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณภัควัฒน์ครับ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับผม
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ นี่มุมมองนะครับจากทางฝั่งของ CGS CIMB นะครับยังพอที่จะเก็งกำไรได้แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยที่ดัชนี 1,700 จุดแถวๆนี้นะฮะ